สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
เคยได้ยินกันบ้างไหมครับกับประโยคที่ว่าเราต่างเกิดมาเพื่อใครสักคนการเลือกคู่ชีวิตหรือการมีคู่ครองที่ดีจึงเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับในการมอบชีวิตอันสมบูรณ์แบบและเพียบพร้อมไปด้วยความรักที่สวยงามซึ่งไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถพบเจอกันได้ง่ายๆนะครับกับรูปแบบความรักเหล่านี้แต่ถ้าหากเพื่อนๆหาเจอแล้ว Nakashima Mark Channel ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะอีกส่วนของชีวิตที่ขาดหายไปกำลังเดินทางเข้ามาเติมเต็มความสุขให้กับคุณได้ยิ้มกับตัวเองอีกครั้งแต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าคนข้างกายที่ยืนอยู่ด้วยกันณตอนนี้เป็นคู่ชีวิตที่พร้อมจะรักเราอย่างแท้จริงและไม่มีข้อแม้เพราะฉะนั้นลองตาม Nakashima Mark Channel ไปดูดีกว่านะครับว่ามีสัญญาณอะไรที่จะบ่งบอกได้ว่าคุณเลือกถูกคนแล้วใน 5 สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณเลือกคู่ชีวิตถูกแล้วนะครับมาเริ่มกันที่ 1 คนที่ take care ทั้งตัวคุณเองและคนรอบๆข้างของคุณด้วยอย่าลืมนะครับว่าในชีวิตจริงของคุณต่างเต็มไปด้วยเพื่อนฝูงพ่อแม่และคนใกล้ชิดรายล้อมอยู่อย่างมากมายการมีคนรักที่พร้อมจะดูแลทั้งตัวคุณเองคนรอบตัวของคุณด้วยนับว่าเป็นเรื่องโชคดีเพราะในบางครั้งหรือว่าในบางคนอาจจะได้เจอกับคนรักที่รักแค่ตัวคุณเพียงคนเดียวแต่ไม่ได้รู้สึกยินดีที่จะรักคนรอบข้างของคุณสักเท่าไหร่จริงไหมครับ 2. คนที่เข้าใจในตัวเราแม้ในวันที่เราไม่เข้าใจตัวเองเชื่อว่าอาการลักษณะนี้หลายคนน่าจะเคยเป็นกันบ่อยนะครับโดยเฉพาะสาวๆช่างคิดมากหรือว่าวันนั้นของเดือนใกล้จะมาถึงโรคที่ไม่เข้าใจตัวเองจึงมีผลทำให้หลายๆคนรู้สึกดาวลงหรือเริ่มไม่มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่อย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่จะดีกว่าไหมถ้าหากคุณมีใครสักคนที่พร้อมจะเข้าใจความรู้สึกของคุณว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ให้กำลังใจคุณได้ไปพร้อมๆกันยังไงล่ะครับ 3. คนที่เราบ่นว่าเหนื่อยแต่ไม่พูดเกทับด้วยคำว่าเหนื่อยกว่าเวลาที่หลายสิ่งหลายอย่างพร้อมใจกันเข้าประเดประดังเข้ามาในชีวิตหลายคนอาจจะเกิดความรู้สึกเหนื่อยหนักและท้อใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การมีคนรักที่คอยปลอบใจและไม่เกทับคุณด้วยคำว่าฉันเหนื่อยกว่าหรือว่าเราก็เหนื่อยเหมือนกันนอกจากมันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นมากแล้วยังเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมองคนรักเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมด้วยนะครับ 4. คนที่เห็นว่าปัญหาของเราสำคัญจะดีแค่ไหนกันนะถ้าในชีวิตไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหาที่กำลังรุมเร้าเราทุกๆเรื่องอยู่เพียงคนเดียวการมีคนคอยช่วยหาทางออกและกระตือรือร้นที่จะช่วยแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันอาจจะทำให้คุณมองว่าชีวิตไม่ได้ยากอย่างที่คิดไว้และยังรู้สึกอีกว่าตัวคุณเองมีคุณค่าสำหรับใครบางคนมากพอที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกต่อไปยังไงล่ะครับ 5. คนที่วางแผนเรื่องอนาคตข้างหน้ากับคุณการที่คนรักเริ่มชักชวนพูดคุยและวางแผนทิศทางในอนาคตข้างหน้าร่วมกันนั่นก็หมายความได้ถึงอาการจริงใจที่มีให้คุณอย่างเต็ม 100% แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามัวลังเลหรือไม่แน่ใจอีกเลยคนคนนี้จะยอมหยุดอยู่ที่คุณหรือไม่เพียงเพราะแค่เขาแสดงความมั่นคงที่มีต่อคุณแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถบ่งบอกได้แล้วนะครับว่าเขาเลือกคุณเห็นไหมครับ 5 สัญญาณที่บอกว่าคุณเลือกคู่ชีวิตถูกแล้วที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนๆกันซึ่งถ้าใครเจอแล้วรักษาเขาไว้ดีๆนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ